เจอตอนนี้อยู่ที่ไหนคะโอ้โหอันนี้ยากนะคะคุณแม่ไม่ใช่คนนั่งทางไหนคุณแม่เป็นหมอดูเฉยๆนะคะ น้องลองหาดูตามถนนหนทางตามสี่แยกอย่างนี้นะคะตามถนนหนทางตามพงหญ้าอย่างนี้นะคะตามถนนหนทางตามพงหญ้าต่างๆลองดูนะคะลูกลองดูนะคะ ว่าจะได้ไหมนะคะ เรื่องงานนะคะเรื่องงาน ระวังทะเลาะเบาะแว้งระวังทะเลาะเบาะแว้งกับคนที่เขาเอาน้องกิ๊ฟได้ให้กุหลาบแม่2 ดอกขอบคุณมากค่ะลูกนะคะขอบคุณมากสำหรับกุหลาบ2 ดอกนะคะขอบคุณมากค่ะลูก ระวังนะคะที่ทำงานอาจทะเลาะเบาะแว้งกันอาจถึงแบบว่า แบบลงไม้ลงมือกันรุนแรงหรือว่าร้ายใส่ร้ายกันแบบรุนแรงนะคะเนาะก็ อโหสิกรรมให้กันไม่จองเวรจองกรรมกันจะดีกว่านะคะระวังทะเลาะเบาะแว้งระวังมีปัญหากับคนที่ทำงาน